รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ รายการอุ่นใจใกล้หมอมาประจำทำหน้าที่เสนอเนื้อหาสาระที่น่ารู้น่าสนใจและได้ประโยชน์แก่ท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรายการของเราที่ช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี นะครับ บ่ายโมงสี่สิบนาทีวันจันทร์ถึงวันพุธก็จะมาประจำอยู่ตรงนี้เพื่อที่จะให้ท่านผู้ชมได้ชมอย่างเช่นกรณีของท่านที่มีน้ำหนักตัวสูงมากนะครับเกินหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลกรัมด้วยซ้ำไปนะครับก็มีปัญหาเพราะว่ามันไม่อยู่ง่ายเหมือนกับคนที่เขามีขนาดน้ำหนักตัวตามปกติธรรมดาแต่ว่าตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่เป็นความทุกข์เพราะว่าโรคภัยต่างๆก็มาเบียดเบียนแล้วแถมยัง ต้องอึดอัดในเรื่องของการเสียค่าใช้จ่าย รักษาตัวอีกต่างหากเหมือนอย่างท่านที่มา ให้โรงพยาบาลธนบุรีนะครับแก้ปัญหาให้โดยการ เลือกวิธีผ่าตัดลดขนาดกระเพาะเดี๋ยวเราไปติดตามเรื่องนี้กันโดยที่จะให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้ฟังจาก คุณสัญชัยซึ่งเป็นผู้ที่มีน้ำหนักตัวสูงว่ามีความรู้สึกยังไงวันที่ พูดนี้ก่อนผ่าตัดนะครับแล้วเราก็จะมีผลจาก การผ่าตัดมาให้เปรียบเทียบอีกด้วยในตอนต่อไปวันนี้ไปเจอคุณสัญชัยกันก่อนเลยครับ
คือหนึ่งเลยก็คือเดินลำบากนะครับ แล้วก็ขึ้นบันไดหรืออะไรเนี่ยก็จะเหนื่อยมากนะครับ แล้วก็เวลาขับรถเนี่ยก็จะแน่นแน่นตรงพวงมาลัยเยอะทำให้ขับลำบากขึ้นคือนะครับคือน้ำตาลเนี่ยครับสูงมากและคุมไม่ได้ นะครับ แล้วก็มีโปรตีนในปัสสาวะเนี่ยเยอะเกินกำหนด ครับแล้วหมอก็เลยแนะนำว่าเราก็ต้องหาทางลดความอ้วน นะครับ แต่ทำแล้วอะก็ทำไม่ได้ครับ ก็เลยต้องแนะนำวิธีที่แตกต่างกว่าเดิมครับ ก็คือโดยการผ่าตัด และกระเพาะครับ แพทย์ก็จะอธิบายว่ามีผ่าตัดสองแบบนะครับ ผ่าตัดแบบเย็บกระเพาะกับแบบบายพาสนะครับเขาให้เราเลือกแล้วก็เหมาะความเหมาะสมกับของเราก็เลยได้แบบเย็บกระเพาะครับ ก็อย่างแรกเลยแพทย์แพทย์บอกว่า ให้เราเนี่ยคุมอาหารก่อน คุมคุมให้ได้ก่อนสัก สักระยะหนึ่งคือประมาณให้ลด ลดน้ำหนักก่อนสักสิบโลห้าโลถึงสิบโลนะครับเพื่อให้การผ่าตัดนั้นดีขึ้นครับ ได้ผลมากขึ้นก็มีกลัวครับกลัวกลัวเรื่องการผ่าตัดมากก็แต่ก็ตัดเชื่อใจแพทย์นะครับว่าเขาคงทำได้ทำสำเร็จครับ เชื่อมั่นในตัวแพทย์ครับ
แก้ไขด้วย การลดขนาดกระเพาะด้วยการใช้เทคโนโลยีก้าวหน้าทางการแพทย์ที่เรียกว่าหุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดนี่แหละครับเพราะนั้นตรงส่วนนี้รายการอุ่นใจใกล้หมอจะพาท่านไปติดตามในเบรกต่อไปตอนนี้พักสักครู่ก่อนครับ กลับมาติดตามอุ่นใจใกล้หมอในเบรกที่สองนะครับซึ่งก็คงจะเห็นกันแล้วนะครับว่า ผู้ป่วยที่ได้เจอความทุกข์ทรมานจากการมีน้ำหนักตัวสูงๆเนี่ยนะครับก็จะอึดอัดจะเดินเหินก็ลำบากและแถมยังมีหลายโรคมารุมเร้าด้วยวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์วรบุตร ทวีรุจนะนะครับซึ่งเป็น ศัลยแพทย์ทางด้านระบบทางเดินอาหารเป็นแพทย์ที่ปรึกษาของโรงพยาบาลธนบุรีในฐานะที่ท่านเป็นผู้ชำนาญการทางด้านการผ่าตัดลดกระเพาะโดยใช้เทคโนโลยีหุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดวันนี้ขอแนะนำ อาจารย์วรบุตรสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับอาจารย์ครับผู้ป่วยที่ชื่อว่าคุณสัญชัยเนี่ยนะครับ
ครับ
ท่าน น้ำหนักเยอะขนาดนี้เนี่ย สักประมาณร้อยเท่าไหร่ครับดูจากภาพ
ก็จริงๆคุณสัญชัยมาหาผมตอนนั้นนี่น้ำหนักน่าจะประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบไปปลายแล้วครับตอนนั้นที่ผมเจอคุณสัญชัยนี่คือแกจะเดินช้าๆเดินไม่ค่อยสะดวกแล้วก็
อืม อืม
แกจะมีภาวะเหมือนกับว่าเหนื่อยง่ายแล้วก็ขณะนั่งคุยกันอยู่อย่างเงี้ยครับก็จะเห็นเลยชัดเจนว่า
ครับ ฮะ
จะหายใจเร็วแล้วก็เหนื่อยง่าย
อืม
นะครับรู้สึกไม่ค่อยสบายตัวคุณสัญชัยตอนนั้นนะนอกจากน้ำหนักอยู่ในภาวะโรคอ้วนขั้นรุนแรงแล้วคือน้ำหนักเกือบเกือบจะหนึ่งร้อยแปดสิบกิโลกรัมแล้วเนี่ยคุณสัญชัยยังมีปัญหาโรคประจำตัวที่ค่อนข้างมากเลยนะครับเช่น
อืม
มีเบาหวานชนิดที่สองซึ่งควบคุมได้ไม่ค่อยดีเลยต้องฉีดยาอินซูลินแล้วก็ต้อง
ครับ อืม อืม
เอ่อรับประทานยาหลายตัวมากครับนอกจากนั้นยังมีโรคความดันโลหิตสูงมีโรคไขมันในเลือดสูงมีเข่ามีปวดเข่าแล้วก็มีหยุดหายใจขณะนอนหลับ
ครับ อืม แล้วตอนที่ได้มามีโอกาสมาที่โรงพยาบาลแล้วมาเห็น แผ่นป้ายที่เราประกาศเอาไว้แจ้งไว้ว่ามีอาจารย์ผู้ชำนาญการทางด้าน
ครับ
ลด กระเพาะเนี่ยนะครับและ
ครับผม
คุณสัญชัยเองเคยปรึกษาตอนแรกไหมครับว่าจะลดด้วยวิธีอื่นก่อนได้ไหมอะไรเงี้ย
ครับครับอันดับแรกจริงๆแล้วผมคิดว่าการผ่าตัด ลดขนาดกระเพาะอาหารเพื่อรักษาโรคอ้วนเนี่ยจริงๆแล้ว ในประเทศไทยเนี่ยจริงๆทำมานานแล้วนะครับแต่ว่าช่วงช่วงหลังเองเนี่ยเพิ่งจะเริ่มได้รับการนิยมมากขึ้น
อืม อืมอืมอืม
แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าจริงๆคนไข้ส่วนใหญ่ก็ยังอาจจะยังไม่มีความรู้ไม่มีความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่อง
ใช่เลยครับอย่างเงี้ยครับนะ
เรื่องเรื่องการรักษาด้วยวิธีนี้ซึ่งวันแรกที่คุณสัญชัยได้มาเจอผมเนี่ยผมก็ต้องใช้เวลากับคุณสัญชัยนิดนึงในการที่จะ
อืม
ให้ความรู้
อืม
แล้วก็ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องโรคนี้แล้วก็ตลอดจนตลอดจนถึงเรื่องของ
ครับ
ตัวเลือกทางเรื่องของการรักษาครับ
ครับ
โดยทั่วไปเนี่ยข้อบ่งชี้ในการผ่าตัดรักษาโรคอ้วนถ้าในในคนเอเชียหรือในประเทศไทยเองเนี่ยเราจะใช้ค่าดัชนีมวลกายครับหรือว่า body mass index
ครับ บี เอ็ม ไอ
บี เอ็ม ไอ ครับผมถ้าเกิน
ครับฮะ
สามสิบเจ็ดจุดห้า นี่ถือว่ามีข้อบ่งชี้แล้ว
ครับ
ซึ่งคุณสัญชัยตอนนั้นที่มาเจอผมเนี่ย บี เอ็ม ไอ เกินแน่ๆเกิน สามสิบเจ็ด น่าจะอยู่ที่ประมาณ
ฮะ
ห้าสิบ ปลายๆด้วยซ้ำซึ่งถือว่าเป็นภาวะอ้วนใช่อ้วนขั้นรุนแรงแล้วก็ในอ้วนลักษณะแบบนี้เนี่ยถ้าไม่ได้รับการรักษาเนี่ยนะครับแน่นอนที่สุดเลยจะทำให้คุณสัญชัยเนี่ย
เกิน limit ไปเยอะ ฮะ
มีอายุขัยที่สั้นลงครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าวันนั้นเราก็ได้ทำความเข้าใจกับคุณสัญชัยว่า
ฮะ
หนึ่งคุณสัญชัยเนี่ยมีข้อบ่งชี้ในการผ่าตัดแล้วนะ
ครับ
นะครับแล้วก็ถ้าคุณสัญชัยเนี่ยไม่รักษาโรคอ้วนเนี่ยคุณสัญชัยจะเกิด อันตรายอะไรต่อคุณสัญชัยบ้างซึ่งวันนั้นเนี่ยเราก็ทำความเข้าใจเบื้องต้นคุณสัญชัยเข้าใจครับ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ สนใจที่จะผ่าตัด รักษาโรคอ้วนคราวนี้ขั้นตอนต่อมาผมก็อธิบายให้ฟังว่าการผ่าตัดรักษาโรคอ้วนโดยการ ตัดกระเพาะหรือปรับเปลี่ยนขนาดกระเพาะอาหารเนี่ยโดยทั่วไปแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นการผ่าตัดส่องกล้อง
ครับ
เจาะรูทำที่หน้าท้อง
ครับ
และที่โรงพยาบาลธนบุรีเองเนี่ยมีเทคโนโลยีที่ใหม่ล่าสุดเลยก็คือ
ครับ
เอ่อมีหุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดนะครับซึ่งเป็น
หุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดอ่า
เรียกว่า เป็นเทคโนโลยีที่ใหม่ที่สุดในประเทศไทยที่แบบว่าน้อยโรงพยาบาลมากๆที่จะมีนะครับ
ครับ
แล้วก็ให้ประสิทธิภาพในการ รักษาได้ดีเยี่ยมเลยแล้วก็แม้กระทั่งอาจจะดีกว่าการผ่าตัดด้วยด้วยมือด้วยซ้ำนะครับ
อืม ครับ
อันนี้พออธิบายให้ฟังว่าโอเคมันเป็นการผ่าตัดสองกล้องแล้วที่ธนบุรีเรามีหุ่นยนต์เพื่อเข้ามารักษาเนี่ยคุณสัญชัยก็ยิ่งสนใจ
ก็เป็นอันว่าคุณสัญชัยเนี่ย
ครับ
พอฟังคำอธิบายจากอาจารย์แล้วเนี่ย
ครับ
เกิดความรู้สึกว่าต้องมุ่งมั่นเข้ารับการผ่าตัดแน่นอน
ใช่เขาดูมีความหวังแล้วก็มีความตั้งใจที่จะเข้ารับการรักษาที่นี่ครับ
ครับ ครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์วรบุตร ทวีรุจนะนะครับซึ่งได้ให้ข้อมูลแต่ยังไม่จบนะครับท่านผู้ชมยังสามารถติดตามต่อได้ว่า หลังจากที่อาจารย์วรบุตรได้ทำการผ่าตัดลดขนาดกระเพาะให้กับผู้ป่วยท่านนี้แล้วเนี่ยนะครับผลเป็นยังไงติดตามได้จาก อุ่นใจใกล้หมอช่องเก้า เอ็ม คอท เอช ดี นะครับกดเลขสามสิบอย่าลืมนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์วรบุตรไว้
ขอบคุณมากครับ
เพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วก็ ขอลาท่านผู้ชมตรงนี้เลยพบกันใหม่ในตอนต่อไปครับน่าสนใจแน่นอน